สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการยืนยัน Pin นะคะ และกรอกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินจาก YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เข้าไปที่ Google จากนั้นพิมพ์คำว่า AdSense เลือกคลิกตัวแรกค่ะ Google AdSense ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดดูได้ค่ะว่าเขาบอกอะไรไว้นะคะ จากนั้นค่ะให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ดูกรอบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องทำค่ะ จากนั้นก็ลงมาที่คำว่ายืนยันค่ะ คลิกค่ะ มาถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่รหัสพินลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆตรวจสอบรหัสพินให้ถูกต้องนะคะ ถ้ารหัสถูกต้องแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่คำว่าส่งได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะคะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณแล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกรอกบัญชีธนาคารลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่การชำระเงินค่ะ มาที่ช่องทางการชำระเงินของคุณค่ะ คลิกไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงินค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลลงไปค่ะ ในช่องแรกไม่ต้องกรอกนะคะ ไปกรอกช่องชื่อบัญชีธนาคารค่ะ ในช่องนี้แนะนำให้ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ในช่องต่อไปเป็นชื่อธนาคารค่ะ ในช่องนี้แนะนำเพื่อนๆไปเซิร์ชใน Google ได้นะคะ ว่าชื่อธนาคารเต็มๆแล้วค่ะ เขามีชื่อว่าอย่างไร ช่องต่อไปเป็นช่องสวิปของธนาคารนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ค่ะ เพื่อที่จะไปดูว่าสวิปของธนาคารนั้นๆนะคะ เขียนว่าอย่างไร เมื่อเราได้แล้วค่ะ ก็ให้ Copy แล้วก็เอามาวางไว้ในช่องสวิปค่ะ อันนี้ก็เป็นสวิปของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้กสิกรไทยก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นช่องหมายเลขบัญชีค่ะ ก็ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของตัวเองเข้าไปค่ะ เช็คหมายเลขบัญชีให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่บันทึกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการยืนยันที่อยู่และกรอกบัญชีธนาคารเพื่อที่จะรับเงินจาก YouTube ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ